อีเหล่าสวาวานอน มีฤทธีมาละของตามรามาชีอีกดับลมพัดก็ฟื้นชีอีกดับลมพัดก็ฟื้นดับแรงก็เพื่อกันใจเพราะนานาฤาษีกันสาบไว้พระฤาษีกันสาบไว้รถจับเมื่อไรจะนับทุกทางอ๋ออ๋อเอ้ย
ไปเรียนของมาไปรับของมาแล้วใจเด็กมันอ่อน ไอ้พวกเล็กพวกข้าง แก้ไม่ไหวหรอก
ขอให้บารมีสูงยิ่งขึ้นไปวันนี้มารับพลังบวกจาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูแล้วก็ เป็นที่เคารพนับถือของคณะศิษยาสานุศิษย์ ขอให้ทุกท่าน